สวัสดีครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆ ท่าน สวัสดีทุกๆ คน มื้อนี้ออกหมายต่อนก อากาศดีมื้อนี้ อากาศดีสีดีๆ แน่ นกก็กำลังเริ่มหาวเริ่มคึกคัก ผู้ใดออกก็มันหมานเด้อ ท่านรองนายกแน่ พ่อใหญ่น้อยแน่ หลายๆ คนล่ะ ผู้ใดได้ออก มันหมาน ผู้เพิ่นหมานหมานประจำหั่นละ พ่อใหญ่น้อย ท่านรองแน่ เพิ่นหมานประจำ ผมก็หมานแล้วละ ตัวหนึ่งแล้วนี่ หมานไปหนึ่งแต้มแล้วนี่ครับ จอมโหดออกมามื้อนี้ เอาจอมโหดออกมามื้อนี้ ว่าไปเบิ่งอีกก่อนหนึ่ง เห็นบินเข้าแล้ว จอมโหดคู่ แล้วก็เฮียกเทยอยู่ แต่ว่าผมว่ามัน ผมได้ยินเพนียดลั่นล่ะ จั่งว่าจะไปเบิ่ง คันคู่แล้ว คันนกเหยียบก็เฮียกอยู่หั่นล่ะบาดนี้ บ่มีคู่ เฮียกอยู่หั่นล่ะ ผมว่ามัน ผมได้ยินเพนียดลั่นล่ะ ดังตบเลย ผมก็อยู่ พอสิได้ยินอยู่ ตัวแรกถืกกะแนวนี้ คันคู่แล้วก็เฮียก บ่ไปเอาลงก็เฮียก บ่มีคู่บาด ยาก ลงปีกอยู่หั่นแล้วบาดนี้ คันที่ถืกก็คือ ผมก็ว่ามันถืกละ เข้าป่องคักโพดแหม ทีแรกก็มาจับกกดู่ใหญ่นี่ล่ะ ผมใส่ไว้ต่ำๆ ตีตะไลออกมาแต่พู้น มาจับปึ๊บก็ลงไป จับต้นใกล้ๆ นะ กู้แล้วก็เข้าเลย เข้าแล้วก็เข้าค้อนเลยเด้ บ่ได้คู่เลย มันบังคับนะ เฮาใส่บังคับเป็นที่ แบตเตอรี่ก็ใกล้สิหมดแล้ว แบตโทรศัพท์ก็ได้ นี่คือตอนนี้ก็เที่ยงพอดี ตัวแรกกันได้แต่ 4 โมง ย้ายมาหมายนี่อีก อ้าว เหยียบอยู่บ่น้อ ว่ามันดังตบโลดเด้ ว่ามันนกเหยียบเด้ แข้งแว่งออกอยู่บ่ นั่นเด้ ขนปิวแว่นๆ มานี่ แม่นละล่ะ อ้าว จัดอีกแล้ว จอมโหดจัดให้สองแต้มมื้อนี้ หมานสุดๆ ฮอดเที่ยง นั่น เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้วครับนั่น ป่อง เพนียดลั่นบ่เหลือดอก อ้าว ลงมาอีกแล้ว ได้หมานอีกแล้ว โหดหมานอีกแล้วมื้อนี้ หมานหมานมื้อนี้ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปลดนกก่อนครับบาดนี้